สวัสดีค่ะย่าตานะคะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนกักตัวอยู่ที่สวนนะคะ ก็จะพามาชมผักหวานป่าต้นนี้กันนะคะ ก็อยากจะอวดนะคะ นี่เป็นผักหวานป่าในปี 61 นะ เห็นเขาโต มากแล้วนะคะ แล้วก็สวยงามมากก็เลยอยากจะอวดนะคะ มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ มาดูกันเลยนะเนี่ย อันดับแรกนะคะ เราดูที่ยอดของเขา เมื่อต้นปีนี่ก็ไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอมาดูอีกที แตกกิ่งกระโดงขึ้นมาสวยมากนะคะ เนี่ยให้ดูบริเวณโคนต้นของเขาเนี่ยกำลังจะแตกกระโดงขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะ เนี่ย มีหลายกิ่งนะคะ อันนี้ก็ได้ตัด เด็ดยอดแต่งทรงพุ่มนะคะ พุ่มเขาก็เลยไม่ค่อยสูงเนี่ยกิ่งเล็กๆนี้ก็เก็บเอาไว้นะคะนี่ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆโตขึ้นมานะ ก็จะเป็นพุ่มเก็บได้นะคะ ทำให้เราเก็บสะดวกเนี่ย ให้ดู ทั้งพุ่มเลยนะคะ นี่สำหรับผักหวานป่าต้นนี้สวยจริงๆค่ะ อันนี้เนี่ยย่าดูไปก็ยิ้มไปนะคะนี่วันไหนที่เดินลงมาดูผักหวานป่านี่มีความสุขมากนะคะ ให้สังเกตที่ใบเขานะคะนี่ใบเนี่ยกิ่งกระโดงกิ่งนี้เป็นกิ่งขึ้นสูงเลยนี่เด็ดยอดเข้าไปนะ ส่วนพวกนี้ก็เป็นกิ่งข้างกำลังจะแตกยอดด้วยนี่นะ ส่วนกิ่งที่ขึ้นพุ่งขึ้นข้างบนนี่ จะใบใหญ่มากนะคะ เราสังเกตผักหวานป่านี่ถ้าต้นเขาสมบูรณ์นี่ใบเขาก็จะใหญ่นะคะ ตอนแรกๆนี่คิดว่าใบเขาเล็กนะคะ เนี่ยเป็นใบรีๆเล็กๆ แต่พอเขาเติบโตเห็นไหมคะนี่ตอนบนนี่ใบจะโตเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะ เนี่ยทำให้เรารู้ว่าถ้าเขาอุดมสมบูรณ์นี่ใบเขาจะโตมากนะ เนี่ยส่วนใบเล็กๆนี่ต้นเล็กๆนี่เขาจะมีใบขนาดเล็ก ก็แสดงว่าเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ อันนี้เราไม่เด็ดเขานะคะนี่ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้จนกระถึงฤดูแล้งปีหน้านะคะ เราค่อยมาเด็ดยอดเขานะเพื่อที่จะได้แตกยอดนะคะ เนี่ย เป็นการชมผักหวานป่าในปี 61 นะคะนี่สวยจริงๆนะเนี่ยอย่างกิ่งนี้เป็นกิ่งข้างยื่นออกมาด้านข้าง ย่าก็จะไม่เด็ดไม่ตัดเขาแล้วไม่แต่งทรงพุ่มแล้วนะคะนี่รอแต่งครั้งเดียวนะในช่วงฤดูแล้งปีหน้าเลยนี่เห็นไหมคะในใบที่อยู่กิ่งด้านล่างของเขานะเขาก็โตสวยงามเหมือนกันแต่ขนาดเล็กนะคะ ใบของเขาจะมีขนาดเล็กเนี่ย คงจะเป็นเพราะว่าตอนเล็กต้นของเขาไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาดูกิ่งกระโดงที่เขาขึ้นมาสูงๆเห็นไหมคะเนี่ยใบเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เลยนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะเนี่ย วันนี้ย่าก็เอาผักหวานป่าปี 61 มาให้ชมกันนะคะ วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ